อุ๊ย เชฟสวัสดีค่ะ Hi <coughs> สวัสดีค่ะ พี่ตองถึงบ้านยัง Hello สวัสดีค่ะ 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 ให้กินเถอะค่ะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยสักคำหนึ่ง เพราะว่ามัวแต่กลัวอ้วนเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่แต๊กสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน Hello วันนี้ challenge เป็นไงบ้างอะ ทุกคน ทุกคน ทุกคนไม่ต้องเครียด ทุกคนไม่ต้องเครียด joy ๆ มีความสุข enjoy ตาแดงคือคอนแทคเลนส์จ้า ไม่ได้ร้องไห้จ้า ตาแดงคือคอนแทคเลนส์จ้า คอนแทคเลนส์มัน มัน มันแห้ง มันเจ็บค่ะ ก็เลยเมื่อกี้เพิ่งจะดึงคอนแทคออก มันก็เลยตาแดง ไม่ได้ร้องไห้จ้า อืม สวัสดี สองร้อยเก้าสิบแปด คน อ่ะ พี่จิ๊บสวัสดีนะคะ ก็ เอาเรื่องแรกก่อนวันนี้โพสต์ เรื่องเดินแบบบน เดินแบบบนอะไรนะ บนลู่ มันทำอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าถ้ายกปุ๊บ นมโผล่ นมชี้หน้ากรรมการค่ะ เพราะว่าชุดก็คือสับไม่ไหว ก็เลยทำได้แค่ เท่าที่เห็น แล้วก็ตอนแรกเราก็คิดว่าถ้าเราเอา หกสิบ วิอ่ะ มันก็เสร็จเร็ว มันก็น่าจะดีกว่า แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วถ้าได้สัก เก้าสิบ วิ มันก็จะมีเวลาให้ได้เล่นอะไรมากกว่านี้ แต่ก็ช่างมันเถอะ เราแฮปปี้กับผลงานแล้ว แล้วก็ สำหรับ สิ่งที่ทุกคนเป็นห่วงกันตอนนี้ หนึ่ง ตาแดงไม่ได้ร้องไห้นะคะ คอนแทคมันแห้งค่ะ ทำไม่ได้ร้องไห้เลย แล้วก็สอง ก็ ถามว่าแอบช็อกไหม ก็แอบช็อกกับ กับ เอ่อ กติกาที่เขาเซอร์ไพรส์มาวันนี้ทุกคนก็รู้พร้อมกัน แล้วเราก็แบบ ฮะ Are you serious? <laughs> จริงเหรอ? อะไรอย่างเงี้ย คือจะเล่นเกมแบบนี้จริงๆเหรอ? ซึ่ง ก็นั่นแหละอย่างที่ทุกคนงงเหมือนกันก็คือ ตอนแรกเหมือนเขาบอกว่ามันจะไม่ได้ขึ้น final ใช่ไหมแต่ว่าในเพจกองเขาเขียนว่าจะไม่ได้ร่วม challenge ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันมันมันจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อยากให้ทุกคน มันก็ห้ามใหญ่เนาะที่จะไม่ให้คิดมากแล้วก็ไม่ให้รู้สึกแบบ emotional กับมันแต่ก็ถ้าถามส่วนตัวพอแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เป็นห่วงความรู้สึกแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็ทำให้รู้ว่าทุกคนแบบว่า support พอเยอะมากอันนี้คือขอบคุณมากจริงๆค่ะแล้วก็ เอ่อโดยส่วนตัวแล้วเราคิดว่า เกมก็คือเกม พยังคงคาดหวังว่าพาจะมง ว่าพาจะต้องเอามงมาให้ได้พายังคงจะเต็มที่ กับทุกๆวันเหมือนเดิมไม่ว่าวันที่สิบเจ็ดนี้กติกามันจะเป็นยังไง เอ่อจะโดนคัดออกแบบที่ไม่ได้ขึ้น final เลยหรือว่าแค่คัดออกไม่ได้ร่วม ไม่ได้ร่วม ไม่ได้ร่วมเอ่อ join ใน challenge ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็ก็ต้องยอมรับกติกาเท่านั้นเองค่ะในเมื่อมันคือกฎเราก็ต้องทำตามกฎ แล้วก็ถ้าถามว่ามันจะนอยไหมมันก็นอยอยู่แล้วเพราะเราก็ตั้งใจมากแล้วเราก็ เราก็ไม่ได้ตั้งไม่ได้มาเล่นๆน่ะเรามาเพื่อที่อยากจะได้มงอยู่แล้ว แต่ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ที่จะไปคิดล่วงหน้าในสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราก็เลย ไม่ได้คิดมากขนาดนั้นแต่เพราแค่รู้สึกในมูดที่มัน emotional มากๆคือ ถ้าเป็นเราแล้วเราเป็นศศิเราก็คงจะลำบากใจมากๆที่เราชนะแคมเปญในวันนี้แต่เราต้องกลายเป็นคนที่ต้องคัดเพื่อนออกหนึ่งคน จะด้วยเหตุผลจะด้วยแบบเอาออกไปเลยจากการแข่งขันหรือว่าแค่ไม่ให้เอาเข้า challenge พระเองก็น้อยแล้วก็ ด้วยความช็อกด้วยอะไรทุกอย่างมัน มันก็ไม่มีใครรับมือทันจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ทีมพี่เลี้ยงเองก็คือไม่มีใครรู้ แล้วก็เลยแต่ถามว่าหลังจากนั้นก็คือต้องเคลียร์ mood ตัวเองค่ะถ้าเกิดว่ามัวแต่ไปนั่งโฟกัสว่าแบบเฮ้ยสิบเจ็ดใครจะเอาออกฉันจะโดนเอาออกหรือเปล่ามันจะยังไงต่อมันไม่สนุกแน่นอนแล้วมันจะเสีย energy แล้วมันก็จะเสียโฟกัสไปเลยถ้ามัวแต่ไปคิดว่าแบบเฮ้ยแล้วแบบว่าสิบเจ็ดฉันจะทำยังไงฉันจะต้องทำยังไงเขาจะเอาฉันออกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าพอเลยไม่อยากจะไปนั่งเครียดตรงนั้นพออยากให้ทุกคนสบายใจไปกับแพรว่าแพรไม่เครียดแล้วแพรไม่นอยแล้วพรุ่งนี้มันก็จะ joy เหมือนเดิมทุกอย่างมันก็จะสนุกเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ก็ให้มันเป็นเรื่องของวันที่สิบเจ็ดแต่ณวันนี้ณวันนี้นะตอนนี้คือแพร enjoy แพร happy มากแล้ววันนี้แพรก็รู้สึกว่าชุดฉันสวยมากผมฉันสวยมากดีใจด้วยแล้ววันนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เราได้เจอกับชนีกนะคะแล้วก็เจ้าของเวทีของ Miss Supra นั่นเองก็ได้ทำการ say hi แล้วเขาก็สวยมากตัวจริงเขาสวยมากแบบสวยแบบหยุดมองไม่ได้เลยอะ ทำการ say hi ไปเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าเอ่อออร่าและ energy แห่งการได้มงก็จะมาเป็นของเรานะคะก็ ก็แค่นั้นเองค่ะ มันไม่มีอะไรให้เครียดเลยจริงๆ enjoy กับ moment สิ่งที่พอเรียนรู้จากปีที่แล้วจนถึงตอนนี้คือ be present ค่ะ อยู่กับปัจจุบัน เราแค่ต้องอยู่กับปัจจุบันแค่นั้นเลย แค่สนุกกับทุก moment สนุกกับทุกวัน อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้จริงๆ เราไม่รู้ว่าเราจะเราจะเครียดไปทำไมอ่ะ เราจะเครียดไปเพื่ออะไรอ่ะนึกออกไหมอ่ะ ในเมื่อถ้ามันจะเกิดมันก็ต้องเกิด ถูกปะแล้วถ้า เราเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วถ้าเกิดเขาจะเอาออกจริง ๆ มันก็เราก็ต้องแค่เคารพสิทธิ์ของเขาเคารพกติกา แค่นั้นเลย จริงๆ ไม่มายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนจอยไปด้วยกันนะคะ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะเอ่อจะมีจะมีอะไรนะ จะมีอะไรนะ อ๋อพรุ่งนี้จะมีเรียน acting ตอนเช้า แล้วก็มีเอ่อเรียนเดิน มี มี stage performance นะคะ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นการซ้อม blocking แล้วทุกคน มันจะได้ซ้อม blocking แล้ว ดีใจพรุ่งนี้จะได้ซ้อม blocking แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ติดตามกันคิดว่ากองก็คงจะมีบรรยากาศใดๆมาฝากกันนะคะ <laughs> อยากให้ทุกคนแบบว่า relax นะคะ อย่าไปคิดมากเลย อย่าไปคิดมากเลย จริงๆนะ อย่าไปคิดมากเลยเพราะเองก็ไม่ได้คิดมาก เราแค่ถ้าถามว่าวันนี้ mood ที่มันแบบ emotional สุดๆเลยมันคงจะเป็นเรื่องของแบบ เพื่อนอะคือเพื่อนก็คือนึกออกว่าแบบเราอยู่กันมาอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์ แล้วมันก็สนิทกันแล้ว ทุกคนคือสนิทกันมากๆแล้ว แล้วแบบจอยกันสุดๆ แล้วพระเองก็แบบ พระเองก็เปรียบเสมือนเป็นพี่ใหญ่ฝั่งผู้หญิงมั้งอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เห็นน้องๆแล้วมันก็แบบ โหเราคือเด็กบางคนอะ น้องๆบางคนเขาก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เข้ามา มาแบบมาประกวดเป็นครั้งแรกใช่ปะแล้วพอมันเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเขาก็คงจะดีลหรือว่าแบบแบบ handle กับอะไรอย่างนี้ไม่ไหวอะไรเงี้ย ในขณะที่เราเองเราก็ต้องพูดว่า เราเองก็มีวุฒิภาวะในระดับหนึ่งที่จะ control และจัดการกับอารมณ์ของเราให้ได้แค่นั้นเอง ถามว่า ถามว่ามัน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 ช็อกแล้วมันก็แบบว่าเห็นเพื่อนๆร้องไห้แล้วเราก็แบบ โหแล้วนึกถึงศศิอย่างเงี้ยที่แบบว่า ฉันชนะแล้วอะวันนี้ในที่สุดคือน้องคือน้องก็แบบได้รางวัล Supra Factor แต่น้องก็ต้องมาเจอกับกติกาที่บอกว่าคนชนะจะต้องคัดเพื่อนออกเฮ้ยเป็นเราเราก็เครียดนะเว้ยเราจะไม่แบบเราคือจะให้เรา อืมมัน แต่ใดๆก็คืออย่างที่บอกเลยค่ะ be present ค่ะอยู่กับปัจจุบันอนาคตข้างหน้ายังมาไม่ถึงกว่าจะถึงวันที่สิบเจ็ดอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วเราเองก็ยังไม่เคลียร์ว่ากติกาที่กองพูดอ่ะมันคืออะไรมันหมายความว่าอะไรเอาออกไม่ให้ร่วม challenge ซึ่งถ้าไม่ให้ร่วม challenge แล้ว challenge อันนั้นไม่ได้มีผลต่อ การที่จะแบบ คือจะพูดยังไงเดียสมมติว่าถ้าไม่ให้ร่วม challenge หนึ่ง challenge พอ happy นะถ้าเกิดว่าสมมติเขาเอาเขาไม่ให้เราร่วม challenge จริงๆเพราะว่าเราก็ชนะ challenge มาแล้วหนึ่ง challenge เนี่ยออกปะคะเออมันก็แค่อาจจะแบบว่า ไม่ได้มีคะแนนเพิ่มเข้าไปแต่เราก็มั่นใจว่าคะแนนในส่วนอื่นอื่นๆของเราเราก็เราก็เต็มที่มาตลอดแล้วถ้ามันจะไม่ได้ มันก็คงจะไม่ได้เสียใจหากว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ทุกคน happy กัน enjoy กัน enjoy ไปด้วยกันอนาคตยังมาไม่ถึงค่ะโฟกัสปัจจุบันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเดินซ้อมเดินสนุกสนาน enjoy กับ block ที่จะเกิดขึ้นในบนเวทีวัน final แล้วก็จะ enjoy กับการเรียนคลาส acting จะ enjoy กับการเรียนเดินเพราะว่ามันก็จะส่ง ผลต่อ performance ของเราด้วย you know แต่ว่าวันนี้ก็คือแบบดีใจนะคะดีใจที่ทุกคนแบบ ที่ทุกคน support เยอะขนาดนี้ดีใจมากจริงๆขอบคุณมากๆแล้วก็เออ สวยวันนี้สวย <laughs> และชุดก็คือสวยชุดสับไม่ไหวใช้ชีวิตยากเหลือเกิน แต่สวยสวยมาก happy อยู่ในชุดนั้นได้ทั้งวันมีความสุขไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยอ่ะ sorry นะคะแต่ว่าก็แอบแอบเห็นว่าทุกคนก็ให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยเพราะเชื่อว่า ทุกคนก็คือ ตั้งใจเต็มที่แล้วทุกคนก็ อยากที่จะไปต่อกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอืม ไม่ร้อง <laughs> ยังไม่ร้องเลยวันนี้ยังไม่ร้องไห้เลยเข้มแข็งค่ะเราต้องสตรองไม่ร้องตาแดงเพราะว่าคอนแทคเลนส์วันนี้เปลี่ยนคอนแทคเลนส์ไปสามคู่แล้วเพราะว่ามัน เหมือนน่าจะเป็นเพราะว่าแบบตามันแห้งหรือมันอะไรก็ไม่รู้ ติดตามซูเปอร์พอแพลโอ้ขอบคุณค่ะแล้วก็ดีใจมากวันนี้ได้เจอชานีชีสวยสวย ไม่ได้กินข้าวด้วย <coughs> เพราะกลัวพุงออก เดี๋ยวโดนว่าว่าอ้วน <laughs> พี่นนนี่ I love you แม่แม่เพจทีพาต้องได้ไปโปแลนด์ใช่นะพาต้องได้ไปโปแลนด์ ขอบคุณค่ะวันนี้เดินยากไหมหรอ จริงๆมันก็เหมือนจะไม่ยากนะแต่พอเหมือนแบบคือถ้าเราเดินแบบมุมกล้องตรงๆอ่ะ มันก็อาจจะชิลกว่านี้แต่พอแบบพอเราเดินแล้วกล้องมาอยู่ด้านข้างเราก็ต้องหมุนตัวข้างบนแบบไปหากล้องแต่ขาเราต้องเดินข้างหน้าอยู่มันก็แอบยากนิดนึงแล้วมันก็ อยู่บนส้นสูงด้วยก็เลย เออก็มีเซเซบ้างแต่ก็ถือว่าโอเคค่ะแล้วก็ด้วยชุดด้วยอะไรด้วยเราก็ไม่ได้เตรียมตัวไปว่าจะไปเดินจะใส่ชุดนั้นแล้วไปเดินบนลู่นึกออกปะ ชุดมันก็เลยไม่สามารถที่จะยกไม้ยกมือเอาอะไรขึ้นมาแม้แต่เท้าเซเอลยังยากเลยเพราะว่ายกปุ๊บก็คือนมชี้หน้ากรรมการแน่นอน ด้วยความแบบว่า เออ เราเป็นพวกดาวโป๊ดาวยั่ว <laughs> เราเป็นพวกดาวโป๊ดาวยั่วแล้วก็เลยแต่งตัวแบบสับสุดๆปรากฏว่า ต้องไปเดินบนลู่จ้ะ แค่นั้นเองแต่ก็สนุกดีค่ะท้าทายเรามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำปกติเราก็เดินลู่อยู่แล้วแต่ก็เดินกับผ้าใบเนาะเวลาเดินผ้าใบก็เดินแบบสับสับสับได้แต่พอเดินส้นสูงจริงๆก็แอบยากนะคะ ใช่แอบยากแอบยากนิดนึง ดีใจดีใจที่ทุกคนชอบชุดแล้วก็ชอบผลงานในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับกำลังใจ I love you พรุ่งนี้ก็ enjoy กันต่อไปค่ะพรุ่งนี้ก็ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวไปเรียนไป ซ้อม blocking ใดๆก็ happy กันไปไม่คิดมาก joy กับปัจจุบัน เนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะส่งกำลังใจกันมาเยอะมาก ได้รู้ตอนไหนว่าต้องเดินลู่หรอก็ได้รู้ประมาณแบบหนึ่งชั่วโมงก่อนเอ้ยหนึ่งหรือสองชั่วโมงก่อนที่จะเริ่มเพราะว่าเราเป็น Supra Factor แล้วเราต้องเป็นคนกำหนดว่าเพื่อนคนไหนจะให้เพื่อนคนไหนได้เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วพอรู้เราก็แบบอ้าจริงเหรอทำไมมันยากขนาดนี้อะไรเงี้ยซึ่ง ให้เพื่อนร้อยยี่สิบวิก็เยอะเกินไปเพื่อนก็บอกว่าเยอะเกินไปเพราะว่าพอทำไปสักหนึ่งนาทีเขาก็จะเริ่มไม่รู้แล้วว่าเขาจะต้องแบบเล่นอะไรต่อแต่สองนาทีก็น้อยนานเกินไปหนึ่งนาทีอย่างเราก็ น้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วคนที่ได้เก้าสิบวิก็ถือว่ากำลังจะแบบเออโอเค ก็สนุกดีค่ะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เคยทำแล้วมันก็ดูแบบท้าทายเราเราดีอะไรเงี้ยต่อไปก็จะได้พูดให้กับลูกหลานในอนาคตฟังได้ว่าแม่เคยเดินแบบบนลู่วิ่งนะลูกแบบที่ไม่มีที่จับอย่างนี้ด้วยนึกออกไหมมันก็แบบเป็นความทรงจำดีๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะจริง แต่วันนี้คือ สวยหน้าผมสวย ชอบ I love เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันนะคะว่า วัน <laughs> เอาเป็นว่าพรุ่งนี้จะมีภาพกิจกรรมอะไรออกมาก็ฝากติดตามไลฟ์ของกองด้วยแล้วก็ กิจกรรมในวันต่อไป ก็คือวันที่สิบเจ็ดจะมี gala night เนาะแล้วก็ไปถ่าย ไปถ่าย วี ที อาร์ ที่จินเวลเนสอยู่ที่แถวแถวนู่นคลองหนึ่งซึ่งเป็นคลินิก ซึ่งเป็นคลินิก คลินิกที่เป็นสปอนเซอร์นั่นเองค่ะ inner ดีทุก challenge เลยขอบคุณค่ะสวยมากขอบคุณค่ะรอรอบอกลูกหลานแล้วใช่รอบอกลูกหลาน อยากให้ไปโปแลนด์ขอบคุณค่ะพี่อาร์มสวัสดีค่ะ คิดว่าแพลว คิดว่าแพลวให้เวลาเพื่อนอย่างเป็นธรรมโอ้ขอบคุณค่ะอ๋อแล้วก็วันนี้คือพยายามแบบคือตอนแรกก็ถามกองนะว่า เวลาแค่ไหนมันคือแบบ challenge สุดๆอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันหกสิบวิสาม เก้าสิบวิหนึ่งร้อยยี่สิบวิแบบไหนที่มันดูจะยากและง่ายสุดแล้วเขาบอกว่ายากสุดก็คงจะเป็นหกสิบเพราะมันเวลามีเวลาน้อยมันอาจจะแบบว่ามีเวลาในการที่จะคือถ้าที่จะทำมันคือต้องวางแผนแล้วก็ต้องฉับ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 ที่สุดเราก็เลยเลือกที่จะให้คนที่มีประสบการณ์ในด้านของการถ่ายแบบเป็นนางแบบอยู่แล้วอย่างแพรเองเขาก็เคยมีประสบการณ์พวกนี้มาก็เลยคิดว่าแล้วพอเองอ่ะที่มั่นหน้าให้ตัวเองหกสิบวิเพราะว่าเราก็คิดว่าก็ฉันก็เคยแบบเดินออกกำลังกายเป็นประจำป้าบนลู่วิ่งก็ไม่น่าจะยากอะไรก็คงทำได้แล้วก็ได้ผ่านการซ้อมมาแล้วด้วยนิดนึงตอนที่ไปลองไปลองเครื่องให้เขาแล้วก็เลยแบบอืมทำได้หกสิบวิงั้นก็เอาตัวเองใส่หกสิบไปส่วนคนที่เหมือนแบบที่เราคุยกับน้องๆแล้วเขายังแบบใหม่มากเขาไม่เคยมาประกวด หรือว่า whatever เราก็เลยให้เวลาเขาแบบเออเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อที่เกิดมีอะไรขึ้นมีเวลาเขาจะได้มีเวลาในการปรับแล้วก็แก้ไขหน้างานกันต่อไปเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ปรากฏว่าหกสิบวิก็คือแม้แกงตัวเองจ้ะ สุดๆ ขอบคุณค่ะพี่อ้ำ คิดถึงคิดถึง ต่อไปแนะนำไป challenge ที่สุวรรณภูมินะคะระวังสิ้นสุดทางเลือก End of the walkway เอ<laughs> อได้ได้ สู้โอ้คุณโปสวัสดีมีสตินะลูกค่ะ อยากทำคังคูไบเวอร์แต่ก็คือตอนแรกก็ plan ไว้ว่าอยากจะทำวันนี้ปรากฏว่าเนี่ยเพิ่งเลิกมาเมื่อตอนสี่ทุ่มก็เลยอ่ะกลับบ้านมาพักก่อน สู้ๆนะคะขอบคุณค่ะตาแห้งใช่ค่ะแบบมันช่วงนี้มันแบบพักผ่อนน้อย ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลยเดี๋ยวจะขอตัวไปนอนแล้วก็ดีใจที่ ทุกคนให้กำลังใจเยอะขนาดนี้จริงๆแล้วก็ มาถึงขนาดนี้แล้วแพรวนิชไม่เคยยอมแพ้แน่นอนค่ะ แพรวนิชคือนักสู้พวกเธอรู้ว่าฉันคือนักสู้ <laughs> แล้วก็อย่างที่ทุกอย่างที่บอกเลยค่ะว่า เราโตมาจนถึงวันนี้เรารู้สึกว่าการอยู่กับปัจจุบันคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดอนาคตจะเกิดอะไรก็ให้มันเกิดไปให้มันเป็นไปอะไรที่เรา control ไม่ได้เราก็จะไม่พยายามไป control ทำใน part ของแพรวให้ดีที่สุดแค่นั้นเองแล้วก็แพรวก็หวังว่าอยากจะให้ทุกคน enjoy ไปกับแพรวด้วยนะคะอย่านอยนะคะอย่านอยอย่านอยดูให้มันสนุก การประกวดนางงามมันก็คือโชว์โชว์หนึ่งแล้วก็มันก็มีความเป็นเกมมีอะไรอย่างนี้เข้ามาก็ถือว่าเป็นสีสันสนุกดีอย่าคิดมากนะคะแล้วก็ สุดท้ายแล้วถ้ามันจะไม่ใช่ของเราอ่ะ ชะตาพรหมลิขิตฟ้าเขาก็คงลิขิตเอาไว้แล้วแต่ถ้ามันจะเป็นของเราอะไรที่มันจะเป็นของเราแพรเชื่อว่ามันก็จะเป็นของเราเสมอ so I hope you guys doing well today. I hope you had a great day because I had a great day and it is what it is ค่ะ What's going to happen, it will. Don't try to control anything you cannot.
<laughs> แล้วก็เอาเป็นว่า ขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้กองนัดแปดโมงเช้าแพรวนิดต้องตื่นมาตอน อืม <laughs> อย่าฝืนเลยลูกสายตามันฟ้อง คอนแทคค่ะ คอนแทคมันมันบาดลูกตาค่ะ ไม่ได้ร้องไห้ตาไม่ได้แดงเพราะร้องไห้ พอไม่เคยฝืนว่าถ้าพอร้องไห้พอร้องไห้เห็นไปแล้วค่ะพอไม่มานั่งฝืนอยู่หรอกจริงๆ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยแบบแพร enjoy มากพอ happy มาก เออ ก็แอบกินหมูปิ้งไปในรถเลยใช่ แล้วเจอกันนะคะ แล้วเจอกันนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ฝากติดตาม เอ่อภาพบรรยากาศการซ้อม ไม่รู้ว่าเขาจะซ้อมแบบเขาจะไลฟ์ให้ดูหรือเปล่านะ แต่ว่าพรุ่งนี้จะมีการซ้อม มีการ train การแสดงแล้วก็เรียนนิดหน่อยนะคะ พรุ่งนี้ต้องตื่นตีสี่ขอตัวก่อนนะคะ ต้องตื่นมาแต่งหน้าแต่งตาเพื่อที่จะไปซ้อมเดิน แล้วก็ไปซ้อม blocking Love you guys thank you so much ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย มั่ว